คำบรรยายภาพที่น่าตกใจ อุ๊ยเอาแล้วเมื่อจู่ๆล่าสุดทางด้าน ต่าย ชุติมา โพสต์รูปแอปเปิลกลางดึก พร้อมแคปชั่นสะดุ้งสะดุ้งก่อนลบทิ้งทันที ทำเอาบรรดาขาผึกต่อมกระตุกเมื่อทางด้านต่าย ชุติมา ทีปนาถได้ออกมาโพสต์รูปภาพในสตอรี่ซึ่งเป็นรูปแอปเปิลหนึ่งลูกที่โดนกัดแต่ภาพที่เห็นสะท้อนในกระจกกลับเป็นลูกแอปเปิลที่สวยงามไม่มีรอยโดยกัดพร้อมข้อความในรูปว่า online isn't real ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่าในโลกออนไลน์ที่เห็นไม่ใช่เรื่องจริง และไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านชาวเน็ตจับเอต่าย ชุติมาโพสต์แคปชั่นจุกๆกลางไอจีก่อนลบทิ้งเอาไว้อีกว่าไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไรแต่ก็ดูพยายามดีนะคะลงแล้วลบหนูงงได้แม่แม่แม็กพร้อมอีโมจิหัวเราะน้ำตาไหลแต่สตอรี่ดังกล่าวต่าย ชุติมาลงเพียงไม่กี่นาทีก็โดนลบทิ้งไปยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกสงสัยหนักว่าจะสื่อถึงใคร ซึ่งงานนี้ชาวเน็ตที่แคปทันก็เอามาโพสต์ลงพร้อมวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายว่านี่คือสิ่งที่เรางงมากค่ะเห็นด้อมเราแคปทันตี 2:24 น.ค่ะแต่ลงแล้วลบนะคะ1 นาทีด้วยพอไปดูความหมายที่แท็กมาโหเข้าใจเลยค่ะรักแม่แอฟค่ะความหมายไรคะบอกหน่อยไม่รู้จริงๆแถมงานนี้ยังมีการโยงไปที่เพจดังเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนากลาง Facebook เอาไว้ว่าเอาการบ้านอีกไหมหรือจะพักมีเรื่องของอีโมจิรูปแอปเปิลอีโมรูปกระต่ายจนทำเอาเป็นปริศนาโยงไปถึงแอฟทักษะอ่อนและต่าย ชุติมาหรือไม่